ทบไม่ต้องเข้าแอปแต่งรูปแล้วก็คือแบบกล้องสดก็คือรอดค่ะ ก็คือ happy มากๆ ชอบมากรู้สึกเหมือนหน้ามันดูเป๊ะ หน้ามันดูอิ่มดูฟูแบบหน้าสดเรารู้สึกว่าตัวเองรอดอะค่ะ ก็เลยแบบ happy มาก สวัสดีค่ะน้ำฝนนะคะ วันนี้ค่ะก็มา follow up ค่ะ ครบ 5 สัปดาห์หลังทำโปรแกรม Sculptra แล้วก็โปรแกรม Skin Booster ค่ะ คือจริงๆ คือก่อนหน้าที่จะทำอะค่ะ คือรู้สึกว่ามองหน้ากระจกแล้วตัวเองมันดูโทรมอะเหมือนแบบมันดูแก่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็แนะนำให้ทำเป็นโปรแกรม Sculptra หรืออย่างโปรแกรม Skin Booster อะค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยหน้าสดก็คือผิวแบบวิ่งวับวิ่งวับผิวเล่นแสงสวยมาก ยิ่งแต่งหน้าก็คือแบบสวยงงค่ะ ตอนนั้นคือคุณหมอให้คำแนะนำดีมากค่ะ แบบเป็นกันเองคือเรากังวลอะไรมีคำถามอะไรก็คือสามารถปรึกษาคุณหมอได้หมดเลย แล้วตอนทำก็คืออาจจะมีรู้สึกตึงๆบ้างตอนแบบแทงเข็มเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆคุณหมอแบบค่อนข้างชิลเลยค่ะ ก็คือเหมือนแนะนำว่าแบบเออก็กินน้ำให้เยอะนอนให้พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยรวมก็คือใช้ชีวิตได้ค่อนข้างปกติ ไม่ต้องมีอะไรแบบระวังเป็นพิเศษค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ ก็คิดว่าเหมือนแบบตามติดเลย <laughs> แบบตามจิกอะค่ะ แบบเอ้ยเป็นยังไงบ้าง คอยติดตามผลดูหรือว่ามีข้อกังวลอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างแบบใกล้ชิดมากๆเลยค่ะ ก็ตอนที่ตั้งแต่เข้ามาเลยนะคะฝนรู้สึกว่าเหมือนพนักงานทุกคนก็คือเหมือนแบบเข้ามาดูแลแบบเต็มที่เลยน่ารักแจ่มใสแล้วก็คืออัธยาศัยดีมากทำให้เรารู้สึกแบบไม่เกรงอะค่ะ เวลาแบบเข้ามาทำการรักษาใด ๆ แล้วก็คุณหมอก็คืออย่างที่บอกเลยน่ารักมากแบบให้คำปรึกษาดีเป็นกันเอง แล้วเราแบบกล้าถามกล้าคุยเพราะว่าด้วยความที่คุณหมอเป็นกันเองแบบเนี้ยค่ะสำหรับใครที่กังวลเรื่องปัญหาหน้าอยากปรับรูปหน้าอยากกู้งานผิวอยากให้งานผิวเราดูเป๊ะดูปังขึ้นนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะกับคุณหมอเมฆที่ AM Hospital ค่ะ